แม็ก แสบตาเลย
อะไร
ตังมาผ้าไหมคะ
ปกปก อะไร มันต้องกินด้วยอ่ะไข่ต้ม
ไข่ ไข่
โอ้โห ใครใส่พริกไทยเนี่ย
กินกินอะไรเนี่ย
มากเลย
ไข่ต้ม เพิ่มพลัง
หอมเลย
เรียกข้าวมาให้ฟัง
พี่ดุมเอาอิ่มไหมพี่ เอาอิ่มอ่ะ
ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้ว
แปลไม่พอ
น้ำผลไม้มีนะครับน้ำผลไม้
เอาข้าวเลย
ตู้
ไข่
ซอสหน่อย
นี่เหมือนกินไข่นกกระทา
รู้ได้ไงรู้ได้ไง โหกินอย่างงี้โห อะไรวะนะ
กินไข่เยอะๆสดเหม็นแน่นอน
โอ้ปกติไงก็สดเหม็นอยู่แล้ว
ไอ้เนี่ยพี่ใช่ไหมครับ